เป็นครั้งแรกของไทยค่ะที่มีการนำหุ่นยนต์มาใช้ในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะซึ่งต้องรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีนการใช้หุ่นยนต์แบบนี้ค่ะมีข้อดีก็คือจะช่วยลดการรับรังสีสะสมของบุคลากรทางการแพทย์ระหว่างการรักษาได้ถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ นี่เป็นการจำลองการใช้หุ่นยนต์ช่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์ทั้งการพูดคุยกับแพทย์ผ่านระบบวิดีโอการวัดสัญญาณชีพการขนส่งสารรังสีไอโอดีนการให้ยารักษาอาหารรวมไปถึงการตรวจสอบการเปรอะเปื้อนรังสีในพื้นที่การให้บริการหรือว่าบริเวณห้องพักผู้ป่วยนะคะโดยสั่งการแล้วก็ควบคุมผ่านแท็บเล็ตค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการทำงานของหุ่นยนต์ที่ใช้ภายในห้องพักผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อช่วยลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ที่อาจจะถูกรังสีไอโอดีนจากการรักษา หัวหน้าทีมพัฒนาหุ่นยนต์สาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ฝ่ายรังสีวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ระบุว่าที่ผ่านมาบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปให้บริการผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์ภายในห้องพักต้องใช้ระยะเวลาให้สั้นที่สุดแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันรังสีเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกรังสีนะคะแต่หลังจากนำหุ่นยนต์มาใช้จะช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ปลอดภัยลดการรับรังสีสะสมระหว่างการรักษาผู้ป่วยได้ถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ
ก่อนที่จะนำหุ่นยนต์ มาใช้นะคะก็คือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะต้องนำสารรังสีไอโอดีนไปให้ผู้ป่วยด้วยตัวเองเมื่อผู้ป่วยรับประทานสารรังสีไอโอดีนเข้าไปแล้วสารรังสีบางส่วนก็จะออกมาจากตัวผู้ป่วยได้เพราะฉะนั้น นักรังสีการแพทย์ก็จะได้รับรังสีออกมาได้รับรังสีนะคะเพราะฉะนั้นพอมีหุ่นยนต์มาแล้วเนี่ยนักรังสีการแพทย์ก็ไม่ต้องนำ สารรังสีไอโอดีนไปให้ผู้ป่วยเพราะว่ามีหุ่นยนต์ช่วยก็ทำให้นักรังสีการแพทย์เนี่ยปลอดภัยเพราะว่าเขาไม่ได้รับการแผ่รังสีมาจากคนไข้ค่ะ
จุฬาเองมีปัญหามากเรื่องการให้บริการคนไข้เพื่อให้เกิดความประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยซึ่งเรามีบุคลากรน้อยลงทำยังไงให้เราสามารถจะรักษาคุณภาพการให้บริการโดยเกิดความปลอดภัยกับทั้งคนไข้และผู้กับผู้ดูแล ก็นำมาซึ่งนวัตกรรมอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นนวัตกรรมซึ่งเราใช้ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการนำเอา สารซึ่งเป็นแร่รังสีให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดการผลกระทบต่อผู้ดูแลและเกิดความสะดวกสูงสุดนี่ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่เป็นน้องหุ่นยนต์ตัวนี้เกิดขึ้นครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระบุว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและเตรียมจะเพิ่มจำนวนให้สอดคล้องกับผู้ป่วยที่มีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะหลังจากนำหุ่นยนต์ตัวนี้มาใช้กว่า แปด เดือนได้การตอบรับที่ดีจากบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยรวมถึงช่วยลดระยะเวลาและภาระงานของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ